พี่อาร์มได้ฉายาใหม่อะนินจาด้วย
เออพี่ยืนตั้งใจเปลี่ยนตั้งแต่แรกเลย
มันเปลี่ยนได้ด้วยไงล่ะ
ก็เปลี่ยนได้ด้วย นินจากองโจร
โห ทำไมผมเล่นมาตั้งนานใช้ฉายาไม่ขึ้นเลย เฮ้ยฝั่งฝั่งเราไม่มีประเด็นอีกแล้ว
โอ้ เล่นเดียวกันเลย โอ้โห เออ
สู้ๆมามามาช่วยผมด้วย
ของซันมีคนป่ะ
ไม่มีไม่มีมาได้เลยเพราะผมมีโคโน่เดี๋ยวเปิดโคโน่
ไม่มี
Wow.
ไม่มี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 
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลย
แล้วเมื่อกี้น่ะคืออะไร
ไม่มีเลย อืม แย่แย่ผมไปผิดทาง
ตรงนั้นเยอะนะซันเยอะนะ
แป๊บ เออรู้นะ ไปอีกทางอะเนี่ย อุ้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย ข้างล่างมีอีกอะ
ตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ยข้างหลังหลังผมมันเล่น
กับซัน
หลังผมมันเล่นลูกซองอะ
โอ้โห
มันเล่นลูกซองอะไม่ยุติธรรมเลย
ไม่เกี่ยวหรอกหน้าข้างหลังมันไปแบก
เออทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อีกอีกคนนึงแม่งพุ่งไปด้านหลังไง
อืม
ว่า
สงสงสงสัยพวกเราต้องกันหลังอะ
เออ มันจะมันจะมีใครกะคอยกันให้บ้างล่ะ
ไม่มี
ที่นี่มันแต่งตัวเป็นเซตเลยเซตมันเลยนี่หว่าเซตตัวละครมันเลย
ใช่
พี่วิ่งชาร์จอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้
ใช่วิ่งชาร์จเลย เฮ้ยตรงผมตรงผม
ไอ้ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละประเด็น
อืมประเด็นเฮ้ยมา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 
เออโดนไปดิ
นาตกไม่มา
โอ้
ดาวดาว
เออซันจะเอาลูกซองพี่ไปทำไม พี่เผลอลั่นนั่นน่ะ
อ๋อแบบแบบ ให้เพื่อนชุบไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปชาร์จเลย
ไอ้แม่งขโมยสองว่า
ผมผมผมไม่ได้ขโมยลูกซองอะผมไม่มีลูกซองอะ
ไอ้แม่งขโมยซองไป เดี๋ยวที่ผมหาย เมื่อกี้มือลั่นเผลอไปเปลี่ยนปืนแม่ง
หัวแตกหัวแตกสามสามสามหรือสองตัวในบ้านอะผมยิง
สาซื้อมาแม่ง
เล่น เอ๊ะแมปนี้
ไม่ค่อยอยากจะอัดคลิปให้ Free Fire เท่าไหร่หรอกอัดทีไรแม่งโดนด่าทุกที เป็นเหี้ยแหม อัดคลิป Free Fire มันก็มีคนบางคนที่เล่นไม่เก่งนะ
แต่แต่แต่ผมไม่โดน เพราะผมเคยอัดก่อนหน้านี้มาแล้ว
เมื่อก่อนนี่ด่าบ่อยๆมันเป็นอะไรกันนักหนาวะอย่างนั้น มันก็เลยไม่อัดเลยกะว่าจะไม่อัดคลิปเลย
ข้างบนอะเพียบเลย
เพียบเลยใช่ไหม
หัวแตกหนึ่งตัวข้างบน
บนไหน
ข้างบนอะที่มันถือนั่นน่ะมันเล่นลูกซองด้วยระวัง โอ้โหมันเล่นลูกซองอ่ะแหก ตาย พี่พี่พี่อาร์มต้องควักซองควงแหละจังหวะเนี้ย
มาจากไหนวะ
มันอยู่ตรงเพื่อน ข้างบนก็มี ผมผมผมว่าคือมันเก็บ เอ เอ ดับเบิลยู ผมแล้วแน่เลย ระวังนะ เดี๋ยวมันเก็บ เอ ดับเบิลยู ผมไป
ก็ระวังอยู่ กระสุนมันหมดแล้วจะเอาไงดีวะกูต้องลงไปบวกเลยสินะ
ใช่ต้องลงไปบวก พี่อาร์มไม่มีเกาะเพิ่มมันยิงตัวพี่อาร์มนัดเดียวตายนะ เอ ดับเบิลยู อ่ะ
ไม่มีเกาะพี่บอกเลยเลยพี่พี่พี่ลืมซื้อเกาะ
เออ อะไรอะ
ตัวใช่ไหม
มีเยอะ
อุ้ย
เข้าเข้าเข้าหัวแต่ไม่ตาย วงวงวงบีบลงมานะ แล้วแล้วพี่อาร์มก็จะบีบลงมาด้วย ไม่มันลงมันลงมันลง กระโดดกระโดดยิงเลย
โอ
เอือ
้ยจะ อืม นี่ เกลียดไอ้พวกที่เป็นเป็นหญ้าไอ้เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
หยาด ยาหญ้าทะเลทราย
คือคือเกลียดมากเลยพวกที่มันเอาเอาไอ้นี่มาตลอดเลยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
รู้สึกเหมือนคลิปนี้ต้องตัดออกไงไม่รู้
ไม่ต้องตัดหรอก ถือว่าลงลงอย่างนี้เลย อ่ะคือเขียนชื่อคลิปว่าว่าเราอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง
เฮ้ยแต่แต่คลิปแรกเขาผมเล่นเก่งนะมันมันมันผิดมันผิดกับคลิปสองมากเลย
เอาง่ายก็คือคลิปนี้ พี่ชายที่ไม่ได้เล่น Free Fire มาเกือบประมาณ
หลายปี
สิบปี
ข้างข้างบนข้างบนเยอะเลย มันมันขึ้นมาผมผมยิงดาวไปแล้วหนึ่งอ่ะข้างบนอ่ะ
เดี๋ยว
อุ๊ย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 
หลบวิจิโต้วิจิโต้
ดาวอีก
หลบ โต้ โอ้โหหลบได้ไงวะ
มันกระโดดลงหลุมไปแล้ว
หลบวิจิโต้ วิจิโต้
อู้ข้างล่างมีบานเลย ข้างล่างข้างล่างมีบานเลย
อย่าโดดขึ้นมานะเว้ย
ข้างล่างข้างล่างตัวหนึ่งอะตรงผมเลยมันกลางซ้ำศพผมอยู่อะ
ที่จะลงไงเลย
ตรงบันได
ลงตรงนี้เลยนะ
ใช่ไหมเห็นเห็นตัวไหม อัดเลยอัดตัวมันเลย นั่นแหละ
อืมหล่อเลยรู้สึกหล่อเลย
หล่อเท่
ด่านนี้น่าเล่นสไนยังไงไม่รู้อะรู้สึกอยากเล่นสไน
ใช่ น่าเล่นมากเลยนะเนี่ย เนี่ยผมเอามา พยายามเล่นเล่นเล่น
เอา
เอดี
เผื่อว่า
วิวไง
จะเล็งจากข้างล่างหรือจะเล็งจากข้างบนดีวะ
เอเอ เอ ดับเบิลยู ยิงตัว damage ประมาณร้อยห้าสิบอะถ้ามีเกราะต้องยิงสองครั้งไม่ก็ยิงหัวเลย
ผมว่ารับประกันแน่ๆ
ใช่หัวนี่คือเม็ดเดียวร่วงอะ อยู่ข้างล่างบานเลยมั้ง ดาวหนึ่ง
โอ้โห โผล่ให้หน่อย งงไปหมดแล้วนะไอวอลของใครของใครมั้ง มันอยู่ตรงไหน
ดาวสอง
ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างอยู่ล่างอยู่ล่างระวัง มีใครซ้ำศพให้ผมยังฟ้านั่น
อุ๊ย ด้านหลัง
อุ๊ยหลัง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ มันเล่นลูกซองอ่ะเออนั่นแหละเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
เออ
เพื่อนชุบดิเพื่อน เออนั่นแหละเพื่อน เพื่อนเพื่อนมียาไหมเพื่อนพี่อาร์มผมไม่มียา
มีมียาเหมือนกันละ ศัตรูมันอยู่ตัวเดียว
เอาให้ได้
เออยิงตูดไปดิ
เจ็บ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันไม่มียาแน่ดูสภาพแล้ว
อยู่ไหนวะ
เอาเลยซัน
อยู่ไหนวะ
ตัวนี้พี่ให้มันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ผมไม่มียา
อยู่หลังตู้อะ อยู่ในตู้อยู่ในตู้
อ๋อเห็นแล้วข้างหลัง
อู้อู้อู้ อู้
นั่นแหละ
เป็นไง
<laughs> เฟี้ยว
คนหล่อ
เฟี้ยวขึ้นมาทันที
ซึ่งหล่อนั่นดีเลย ไอ้ดักนี่ก็น่าเล่นสไนเอาเรื่องเลยดิ
ใช่ <laughs> บางบาง
ยิงจากยิงแม่งตายเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
บางทีก็วิ่งเข้ามาชาร์จเลย
เหี้ยในวงแม่งโคตรแรงเลย
อืมสี่สี่วงแมลง
อ่ามันอยู่ในนั้นน่ะเห็นเห็นป่ะ มันเกิดประเด็นตรงนี้เนี่ย เออหัวแตก เหลือกี่ตัวแล้ว
เหลือเยอะเลย
ตัวเดียว มาดิ โผล่หัวมาให้จ้าเอ๋หน่อย อือ มันเจ็บมันเจ็บสั้นเข้าหลังเลย
ตายละ
นั่นแหละ
ชนะชนะเฉย
เฮ้ยอันนี้ต้องลงด้วยแหละ
<laughs> ใช่
อืมได้กินแล้ว
<laughs>